เอาละครับ เราจะสอนวิธีการลงอวตารใหม่ทุกตัวนะครับ แต่อวตารตัวนี้ครับ เราจะเห็นแค่คนเดียวนะครับ เข้าไปที่เว็บ hongg.com ครับ แล้วมาที่อวตารใหม่ครับ อันที่สองนี่ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีอวตาร Hon ครับ ทุกตัวเลยครับ อยู่นี่ครับ เป็นข้อมูลอวตาร Hon ครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่นี่ครับ มันจะรวมอวตารทุกตัวอยู่นี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็รอโหลดมุมนี้นะครับ แล้วก็กดข้ามครับ
ไปเสร็จแล้ว อุ่นหน่อไม้ไว้อยู่
กดข้ามเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ มันจะขึ้นมาค่านี้ครับ เราก็เอาไฟล์มันที่อยู่นี่มาครับ อยู่ในโฟลเดอร์
เอาฟางไปป่ะ
มันจะได้แบบนี้ครับ กด Copy ครับ ไปที่ไฟล์ของ Hon ครับ นี่ครับ Garena Hon ครับ เข้าที่ Garena Hon ครับ แล้วก็เข้ามาที่ Game Data ครับ ไปที่แอปครับ แล้ว Hon แล้วมาที่เกมครับ แล้วกดวางครับ แค่นี้ครับ
ไป
จะทำของมาในร้านก่อน
กดเข้าเกมครับ
ตามไปด้วยไหว น้องฟางมันค่ะ มันที่เหรอ
มาแล้ว ให้เรา
มันก็น้ำมันฝรั่ง
อยากรู้ว่าได้ไม่ได้ให้ไปดูที่ครับ ข้อมูลฮีโร่ครับ
เองก็ไม่ใส่
นี่ครับ มันจะขึ้นอวตารทุกตัวแล้วครับ แค่นี้นะครับ แล้วเข้าเล่นเกมตามปกติครับ แต่อวตารนี้เราเห็นแค่คนเดียวนะครับ หรือคนที่ลงกับเราครับ